อุ๊ยตายแล้วชาวเน็ตหลุดโฟกัส โมเมนต์ชวนเขินทิม-แอฟ งานนี้บอกเลยคอมเมนต์แห่กันแซวสนั่น บอกได้เลยว่าช่วงนี้ความจิ้นความฮอตที่มาแรงสุดๆในโซเชียลต้องยกให้กับนางเอกสาวแอฟทักษอร กับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เพราะตั้งแต่ทั้งคู่ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกันไป ล่าสุดนั้น ต่างก็ทำเอาขาจิ้นถึงกับฟินไม่หยุดกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะออกมาพูดแล้วว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น แต่ความจิ้นก็ไม่ลดน้อยลงเลย ชาวเน็ตหลุดโฟกัสแหวนนิ้วนางข้างขวาทิม-แอฟ ซึ่งในอินสตาแกรมของแอฟที่ได้ลงรูปล่าสุดไปนั้นด้านชาวเน็ตกลับหลุดโฟกัส สังเกตไปเห็นแหวนบนนิ้วนางด้านขวาของแอฟอีกทั้งชาวเน็ตก็ได้เข้าไปคอมเมนต์แซวสนั่น อาทิ ใส่แว่นนิ้วนางมือขวาเหมือนคุณพิธาตอนแถลงโมตอนนี้เลยค่ะ ปกติคุณพิธาไม่เห็นเคยใส่แหวน โฟกัสแหวนแม่วันนี้พ่อก่อใส่แหวนข้างนี้ไปแถลงนโยบายนะ เชียร์คุณทิมแบบสุดพลังค่ะแม่คุณพิธา คลั่งรักมากนะ ถึงต้องใส่แหวนข้างเดียวกันนิ้วเดียวกันอีกถึงต้องกลับไปดูหลายรอบมากมันใช่หรอ อะไรจะเกินไปไหมพ่อส้มแอนแม่ปีใหม่เป็นต้น